คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเรื่องราวของนวัตกรรมแมลงทหารเสือมาฝากกันค่ะ มช.จับมือ CPF ผลักดันงานวิจัยนวัตกรรมแมลงทหารเสือเพื่ออุตสาหกรรม BCG ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะได้ร่วมกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ค่ะเพื่อผลักดันเศรษฐกิจยั่งยืนต่อยอดโครงการนวัตกรรมน้ำมันสกัดจากแมลงทหารเสือเพื่อใช้เป็นสารสกัดในเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นงานวิจัยแผนงาน Spearhead นะคะด้านเศรษฐกิจภายใต้แผนงานบูรณาการพัฒนาศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสู่งานวิจัยนวัตกรรมแมลงทหารเสือเพื่ออุตสาหกรรม BCG ค่ะ โดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะได้ร่วมกับดร.ไพรัตน์ ศรีชนะ ซึ่งท่านก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ค่ะได้ลงนามความร่วมมือร่วมกันนะคะในงานวิจัยนวัตกรรมแมลงทหารเสือเพื่ออุตสาหกรรม BCG เพื่อต่อยอดและขยายผลในเชิงพาณิชย์ด้าน Biowaste หรือ Circular Feed ค่ะ ซึ่งสอดรับกับโมเดล BCG Economy หรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนั่นเองนะคะก็เป็นโมเดลที่ประเทศไทยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และ CPF ได้มุ่งมั่นผลักดันให้เกิดความยั่งยืนตามแนวทางของ SDG ค่ะ หลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะคะในส่วนของคำว่าแมลงทหารเสือเนี่ยคืออะไรซึ่งตัวของแมลงทหารเสือหรือว่า Black Soldier Fly เนี่ยนะคะก็เป็นแมลงที่มีศักยภาพแล้วก็กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้เล็งเห็นถึงโอกาสนะคะและได้มีการศึกษาแนวทางการเพิ่มประโยชน์จากแมลงทหารเสือ ด้วยการบูรณาการเอาความร่วมมือของนักวิจัยหลากหลายคณะในมหาวิทยาลัยทั้งในด้านของการพัฒนาระบบการเลี้ยง ให้มีประสิทธิภาพสูงนะคะนำมาประยุกต์ใช้ในส่วนของการแปรรูปเป็นอาหารสัตว์เครื่องสำอางการพัฒนาการผลิตแมลงทหารเสือที่เหมาะสมต่อคุณภาพน้ำมันสกัด และการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์เวชสำอางครบวงจรจากแมลงทหารเสือด้วยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ รองศาสตราจารย์ ดร.ยุทธนา พิมลสิริผล ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นหัวหน้าโครงการนี้นะคะ ได้ให้ข้อมูลค่ะว่า มช.และ CPF มีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาอุตสาหกรรม BCG ซึ่งเป็นแนวคิดในการนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี รวมไปถึงนวัตกรรม เพื่อมายกระดับความสามารถในการผลิตอย่างยั่งยืน ให้กับอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารค่ะ และยังได้ส่งเสริมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับเกษตรกรและชุมชน ซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ CPF ได้สนับสนุนงบประมาณในการวิจัย และร่วมการศึกษาเพื่อสร้างระบบต้นแบบการเลี้ยงหนอนแมลงทหารเสือแบบสมาร์ทฟาร์มด้วยค่ะ ซึ่งเป็นฟาร์มที่เหมาะสมสำหรับชุมชนนะคะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถนำไปต่อยอด แล้วก็สร้างเป็นอาชีพ โดยนำผลผลิตทางการเกษตรที่เหลือใช้นะคะมาสร้างมูลค่า ซึ่งก็เรียกว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทย แล้วก็จะเป็นโมเดลในการเรียนรู้ของนักศึกษาเกษตรกรและชุมชนต่อไปด้วยค่ะ ด้านดร.ไพรัตน์ ศรีชนะ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าทางบริษัทเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องของการศึกษาแหล่งโปรตีนทางเลือก ไม่ว่าจะเป็น plant based protein นะคะ cell based protein รวมไปถึง insect based protein หรือว่าโปรตีนจากกลุ่มแมลงเช่นนี้ค่ะ และได้มีการพัฒนาอาหารสำหรับแมลงชนิดแรกนั่นก็คืออาหารจิ้งหรีดมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะคะ สำหรับแมลงทหารเสือตัวนี้เนี่ยเครือ CP ก็ได้เริ่มวิจัยกันมาตั้งแต่ปี 2559 ในการศึกษาถึงการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในหลากหลายด้านค่ะ ดังนั้นนะคะก็จึงอาจจะกล่าวได้ค่ะว่าแมลงทหารเสือก็เป็นคำตอบหนึ่งของการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนกับวัสดุชีวภาพในประเทศให้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบของโปรตีนหรือไขมัน แต่ว่าจะต้องมีรูปแบบการเลี้ยงที่เหมาะสมทั้งด้านของการลงทุนนะคะ การควบคุมแมลงให้อยู่ในพื้นที่จำกัด ทั้งนี้ที่มาของการผลิตแมลงก็ยังต้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะคะ มีผลผลิตที่ดีทั้งในด้านของการผลิต ด้านของคุณค่าโภชนะต่างๆ รวมไปถึงการนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังสนใจที่จะศึกษาการเพิ่มมูลค่า การหาสารสำคัญที่มีประโยชน์ รวมถึงการทดสอบผลข้างเคียงเพื่อพัฒนาไปสู่ระดับอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast